ทหารไม่ใช่คนแค่ถือปืนอย่างเดียวนะครับทหารสามารถเป็นแพทย์ได้เป็นพยาบาลได้เป็นนักกายภาพได้โรงพยาบาลพระมงกุฎ โรงพยาบาลทหาร ตามจังหวัดหัวเมืองต่างๆดูแลพี่น้องประชาชนกว่า 80% อีก 20% เป็นแค่บุคลากรทหาร สิทธิเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพ ก็สำคัญ ผมว่าหมดเวลา ที่จะมาด้อยค่าอาชีพต่างๆหรือมาพูดไม่ดีว่าอาชีพไหนดีหรือไม่ดี สำคัญที่สุดคือเราต้องมีสิทธิ์มีเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพ สมัครใจเกณฑ์ทหาร เป็นเรื่องแรกๆที่รัฐบาลนี้ เป็นนโยบายหลักของพรรคร่วมรัฐบาล ที่อยู่ในรัฐบาลนี้ ว่าเราจะให้ สิทธิในการที่อยากจะเป็นทหารหรือไม่ ถ้าเกิดเราไม่มีสิทธิตัวนี้ ลูกหลานของเรา ที่ไม่อยากเป็นทหาร อยากเป็นเอนจิเนียร์ อยากเป็นนักสังคมสงเคราะห์ เมื่อถึงอายุคราวใดคราวหนึ่งเขาต้องไปถูกบังคับให้เกณฑ์ทหาร มีหลายๆท่าน มีลูกหลานหลายๆคน ก็ขยับขยายไปทำ อาชีพอื่นในต่างประเทศ เพราะไม่อยากเป็นทหาร สถาบันทหารเป็นสถาบันที่มีเกียรติ เป็นสถาบันที่ได้รับการควรได้รับการสนับสนุนให้มีคนสมัครใจเข้าเป็นทหาร ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันในสังคมเยอะเหลือเกิน ผมก็มีการพูดคุยกับผู้บัญชาการเหล่าทัพทุกเหล่าทัพ ว่าเราต้องมีการลดทหารลงไป ตามความจำเป็น ถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องเมนเทนก็เมนเทน ทหารไม่ใช่คนแค่ถือปืนอย่างเดียวนะครับ ทหารสามารถเป็นแพทย์ได้เป็นพยาบาลได้ เป็นนักกายภาพได้ โรงพยาบาลพระมงกุฎโรงพยาบาลทหาร ตามจังหวัดหัวเมืองต่างๆดูแลพี่น้องประชาชนกว่า 80% อีก 20% เป็นแค่บุคลากรทหาร แต่สถาบันทหารช่วยดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน โรงพยาบาลที่ผมไปมาเมื่อวีคเอนที่แล้ว โรงพยาบาลอุดรธานี มีเตียงอยู่200เตียงมีแพทย์อยู่ไม่ถึง20คน นักกายภาพมีอยู่ 2-3 คน มีน้อยมากครับ แล้วเราจะ ทำยังไงอ่ะ เราต้องยกเลิกการเกณฑ์ทหารเหรอ เขาสมัครใจมาเป็นทหารสมัครใจมาเรียนแพทย์ ที่นี่ สามารถเพิ่มบุคลากรทางแพทย์ที่เป็นทหารได้ไหม อาจจะมีข้อตกลงว่าถ้าเกิดมาแล้วมาเรียนที่ พระมงกุฎแล้วมาเรียนที่วิทยาลัยพยาบาลแล้ว ต้องไปอยู่ที่ค่ายทหารต้องไปเป็นบุคลากรในโรงพยาบาลทหาร5 ปีแล้วถึงจะออกไปประกอบอาชีพเป็น แพทย์ของโรงพยาบาลเอกชนได้เหล่านี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่เราต้องให้สิทธิ์ ของพี่น้องประชาชนในการที่จะเลือกต้องให้สิทธิ์สถาบันทหาร ที่จะเพิ่มจำนวนบ้าง ในแขนงที่มีความจำเป็นในแขนงที่มีความต้องการ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ